สวัสดีครับ พบกับผมปอน Online2easy แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับยังอยู่ในซีรีส์เรื่องของการตกแต่งภาพถ่ายด้วยแอป snapseed แบบฟรีๆนะครับของ Google นะครับ วันนี้เราจะมาดูเมนูด้านบนกันอีกนิดนึงนะครับ เวลาเราเปิดรูปภาพมาแล้วนะครับ หลังจากข้างล่างที่เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องของรูปแบบเครื่องมือนะครับ การส่งออกนะครับ ด้านบนของเราจะมีเมนูเล็กๆอยู่ 3 อันนะครับ อันแรกก็คือการย้อนกลับนะครับ อันนี้หลายคนเคยดูมาแล้วนะครับ ในส่วนของการขยายภาพนะครับ แล้วก็ผมย้อนกลับให้ดูนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับก็จะมีเรื่องอันที่2นะครับเป็น information นะครับ เป็นเรื่องของรายละเอียดรูปภาพนะครับ อย่างเช่น ภาพนี้ถูกถ่ายเมื่อวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่นะครับ ชื่อภาพว่าอะไร มีขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พิกเซลกว้างยาวตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเพื่อนๆต้องการดูเรื่องของว่าจะเอารูปไปใช้งานขนาดเท่าไหร่เล็กเกินไปหรือไม่นะครับ เพื่อนๆมาดูตรงนี้ได้นะครับ ก็มีขนาดของมันนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันยังเปลี่ยนแปลงไปได้ตามรูปภาพ จริงๆแล้วไม่ใช่เปลี่ยนแปลงสินะ เพราะว่ารูปภาพบางรูปภาพนะครับ ข้อมูลอาจจะไม่ครบอย่างรูปนี้นะครับ จะมีแค่วันที่แล้วก็ชื่อขนาดไฟล์นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเปิดอีกรูปหนึ่งนะครับ เป็นรูปนี้นะครับ รูปนี้เห็นไหมครับ ผมก็กดไปที่ตัว i นะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดรูปภาพนะครับ ก็จะมีเรื่องของวันที่เหมือนกันนะครับ ชื่อไฟล์นะครับขนาดไฟล์นะครับ อันนี้จะเป็นขนาดใหญ่กว่า เพราะว่าอันนี้คือไฟล์เต็มๆนะครับ คือไฟล์ที่เราถ่ายจากมือถือนี่แหละครับหรือว่าจริงๆ เป็นไฟล์ original นะครับ แต่เมื่อกี้มันจะเป็นไฟล์ที่เราดึงจากตัว Facebook มานะครับ ข้อมูลตัวนี้จะไม่มีนะครับมันจะเล็กกว่านะครับไฟล์เมื่อกี้ อันนี้ก็คือตัวรายละเอียดของไฟล์นะครับ ขนาดก็จะใหญ่กว่านะครับ ทีนี้ยังบอกด้วยว่าถ่ายด้วยกล้องอะไรนะครับ อันนี้เป็นมือถือ Xiaomi นะครับ Redmi Note 6 Pro นะครับ ใช้ชัตเตอร์เท่าไหร่นะครับ f เท่าไหร่นะครับ ISO เท่าไหร่นะครับ บอกหมดนะครับ รวมถึงระยะของเลนส์ด้วยนะครับ และยังบอกถึงพิกัดของแผนที่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ขนาดนั้นเลยนะครับ ทีนี้ผมย้อนกลับนิดนึงนะครับ อันที่3นะครับ อันสุดท้ายเป็นจุด 3 จุด มันจะเป็นเรื่องของเมนูนะครับ มีเรื่องของการตั้งค่านะครับ บทแนะนำแล้วก็ความช่วยเหลือหรือความคิดเห็นนะครับ การตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่น การตั้งค่าของธีมนะครับ หรือว่า โทนสีที่เราใช้ในแอปนะครับ เช่นบางคนชอบสีขาว ก็เปลี่ยนสีขาวสีเข้มได้ตรงนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการปรับขนาดภาพนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เวลาเราบันทึกนะครับย้อนกลับนิดนึง เวลาเรากดส่งออกตรงนี้นะครับ การบันทึกจะเป็นการบันทึกโดยไม่ลดขนาดนะครับ แต่การส่งออกจะเป็นการบันทึกโดยลดขนาดนะครับ โดยลดขนาดรูปภาพนะครับ ทีนี้ผมลองกดดูนะครับ การตั้งค่าตัวด้านบนตรงนี้นะครับ จะเอาไว้ปรับเวลาเราลดขนาดภาพนะครับ เช่น ตัวนี้สามารถที่จะเวลาเราส่งออก เราสามารถที่จะตั้งให้ไม่ปรับขนาด หรือปรับขนาดเฉพาะที่เราจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเราต้องการไฟล์ที่ไม่ได้ใหญ่มาก เอาไว้ส่งในแอปพลิเคชัน Line Facebook หรือว่า IG เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับเป็นแบบนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับ คุณภาพนะครับ รูปภาพและคุณภาพของ JPEG นะครับ JPEG ก็คือการบีบอัดไฟล์ชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถเลือก Quality ของมันได้ ก็คือเลือกคุณภาพว่าจะเอากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้นะครับตัวแอปมีให้เราปรับได้ด้วยนะครับ ก็คือกดเข้าไปแล้วเขาก็จะบอกว่าให้ส่งออกมาเป็นแบบ JPEG 100โอเคขออภัยนะครับ ให้ส่งออกมาเป็นตัว JPEG 100% 95% 80% หรือเป็น PNG นะครับ PNG เนี่ยจะได้ไฟล์ค่อนข้างใหญ่กว่า JPEG นิดนึงนะครับ การบีบอัดมันจะน้อยกว่า แต่ว่ามันจะดูคมกว่านะครับ แต่ว่าไซส์มันก็จะมีปัญหาเรื่องไซส์นั่นแหละครับ หรือว่ามันสามารถที่จะไปทำพวก clip art animation แต่นี้เป็นนามสกุลพวก PNG นะครับ แต่โดยปกติแล้วนะครับใช้ทั่วไปก็ใช้เป็น JPEG นะครับ JPG นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะย่อมันนิดนึงอาจจะเป็นสัก 95 ก็ได้ครับแบบนี้ แล้วไซส์ถ้าเราไม่ได้ใช้ใหญ่มากก็ 1090 1920 นะครับพิกเซลก็ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปเรื่องส่วนด้านบนตรงนี้นะครับที่เป็นเมนูนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืม Subscribe นะครับ กับซีรีส์นี้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดบทเรียนต่างๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ